สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้มื้อกลางวันกินง่ายๆเพื่อนๆจ๋าเร่งรีบเพราะต้องรีบไปรับลูก มาม่าเย็นตาโฟนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ไส้กรอกใส่แคบหมูค่ะมาม่าเย็นตาโฟใส่ไส้กรอกใส่แคบหมูนะคะเพื่อนๆจ๋ามื้อกลางวันร้อนๆเลยจ้าคลายหนาวนะคะเพื่อนๆจ๋าอุ่นๆร้อนๆค่ะมาทานกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครมีของในบ้านอยู่แล้วหรือมากินเลยเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องออกไปซื้อค่ะเคลียร์ในตู้เย็นของเก่าให้หมดก่อนนะคะ save save ค่ะเพื่อนๆจ๋าดีกว่าเราไปทิ้งนะคะนี่มาม่าเย็นตาโฟแม่มีเยอะเลยนี่ตัวนี้นะคะแล้วก็แคบหมูแม่ซื้อเก็บไว้ ไส้กรอกก็มีในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่รวมกันกินเพื่อนๆจ๋า ลุยกันเลยค่ะมาม่าเย็นตาโฟแต่เนื้อเส้นอาจจะเละๆแล้วเพื่อนๆ เพราะว่า แม่เวฟหลายรอบ ควันออก มาม่าเย็นตาโฟจากเพื่อนๆจ๋ากินกับแคบหมูแล้วก็ไส้กรอกค่ะ อืม กลัวของมาส่งแล้วมองไม่เห็น แคบหมูกรอบๆแต่ไม่กรอบแล้วยวบไปละ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยบวกหิว เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าชามมัน ลึก นะ ถ้วยใสๆแม่ก็ไม่ค่อยมี ควันกระหน่ำเลยเพื่อนๆอืมทุลักทุเล เอาไว้ร้อน นี่เพื่อนๆมาม่าเย็นตาโฟอุ้ยควันออกเลยเพื่อนๆมาม่าเย็นตาโฟนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่มาม่าเย็นตาโฟ ฉ่ำๆมีแคบหมูกรอบๆแล้วก็ไส้กรอกจ้ะ กินคลายหิวมาม่าซองเดียวเดี๋ยวรอสักครู่นะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่มาแป๊บหนึ่ง มาแล้วจ้ะรับของให้เพื่อนบ้านเขาก่อน เขามาส่งของข้างๆบ้าน นี่มาม่าเย็นตาโฟอุ้ยยังร้อนๆอยู่เพื่อนๆหนูใส่แม่อุ่นเยอะร้อนกระหน่ำเลย ควันออกเลยเพื่อนๆกลัวลิ้นพอง มาม่าเย็นตาโฟนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ากินกับไส้กรอกแคบหมูกรอบๆง่ายๆ แคบหมูว่าอาจจะไม่กรอบแล้วเพราะแม่เทใส่ไปในในในถ้วย มันยวบแล้วอะ อืมอร่อย มีอะไรเราก็กินเพื่อนๆประหยัด กิน หรูหราบ้าง ดีบ้างกลางบ้าง แต่ของทุกอย่างที่กินคือเราซื้อก็คือกินได้เพื่อนๆ อืม ไส้กรอก ซื้อมาที่โลตัสหนึ่งแถมหนึ่ง ทอดไข่เจียว กินเปล่าๆกับซอส กินกับมาม่า ครบ ร้อนเพื่อนๆ อร่อยจ้ะ มาม่าจ้ะเพื่อนๆร้อน ตายตาย แล้วเนี่ย ตัวแคบหมูเนี่ยมันอมน้ำเพื่อนๆแล้วกัดไปเต็มๆเลย ร้อน ลิ้นพองแน่ๆวันนี้ ซวบเร็วเกินไป แม่อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะเพื่อนๆจ๋าแต่แม่มีความขยันและความตั้งใจค่ะ มีคนว่าแม่เยอะแยะเลย คนรอบข้าง ทำ YouTube ไม่เห็นจะผ่านสักทีนึง นู่นนี่นั่น แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจอ่ะบางทีน้อยใจค่ะน้อยใจเก็บมาคิดแต่ก็ ทำใจ ทำไปเรื่อยๆวันไหนผ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปบอก ชอบว่าแล้วดูถูกคนแม่ไม่ชอบ คนเราเขาจะทำอะไรอ่ะอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาอย่าไปดูถูกเขามันเรื่องของเขาอ่ะ จะกดเขาให้ลงแค่ไหนอ่ะไม่เข้าใจมนุษย์เหมือนกัน อืม อร่อย แค่นี้อิ่มแล้วเพื่อนๆจ๋า แม่ซื้อเครื่องมาสองวันแล้วกะว่าจะทำน้ำยากะทิ มาม่าเย็นตาโฟค่ะ ใส่ไส้กรอกใส่แคบหมู กินคลายหนาว ต้มจนเส้นเปื่อย อืมอิ่ม อร่อย หมดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า หลักฐานเกลี้ยง นี่นะคะที่แม่กินมาม่าเย็นตาโฟ ใส่แคบหมูกรอบๆแต่ไส้กรอกกินไปแล้วจ้ะ อิ่มแล้วเพื่อนๆจ๋ามื้อกลางวันเรียบๆง่ายๆสไตล์แม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มคนนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่ยังไม่ดูคลิปแม่แวะเวียนมาดูบ้างนะคะใครที่ดูแล้วขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ